สมหญิงสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสมรัก
<laughs> พี่คนโต
สวยเหมือนพ่อ
ว่าไม่ได้นะพ่อโทรหาทุกวัน
<laughs> แล้วงงมากว่าส่งข้อความมาหาเบสแต่โทรหาโอ๊ต
ใช่ ก็พี่คนโตเนาะ
คือเบสไม่ตอบข้อความมันต้องโทรหาเบสป่าวะ ว่าทำไมเบสไม่ตอบ
เออแล้วโทรหาโอ๊ต เฮ้ยโทรหาสมหญิง
เป็นเรื่องปกติของเบสคำสิง
ว่ายน้ำเสร็จยังคะ
เฮ้ยมันว่ายน้ำได้
ได้ไป
แต่มันมืดไปปะวะ
เอา
มันมืดไป
ก็จะได้ไม่เห็นไงว่าเป็นใคร
<laughs> มันมืดเกิน
ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปได้หรอ
ถ้าแบบเปิดแฟลชใต้น้ำไง
<laughs> หน้าคงแบบอยู่เงี้ย <laughs> ปกติเบสไม่ว่ายน้ำนะคะแต่ว่าเบสจะถ่ายรูป เบสก็เลยแบบสักนิด
เราไม่มีมูดแบบกลางคืนเลยเนาะแบบริมสระอะไรเงี้ยปกติเรามีแต่กลางวัน
นี่ไง มึงถ่ายกูดิ
เปลี่ยนชุดอีกไหม
<coughs> นี่ไงจะไปเปลี่ยนชุดไม่ก็ต้องเปลี่ยนชุดมึงนี่มึงใส่กางเกงว่ายน้ำเหรอ
ไม่
ก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่ดี
ใช่
เออโอเค
กิ่งตอนนี้คนดูรอดูที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะ โอ้ยแก
เห็นปะวะ
ยายา ระวังลื่น
พี่เขาอยู่ไหนวะพี่เขาอยู่ไหน ไปไปไป กดหัวพี่คงนะ โอ้อย่าขึ้นมาเดี๋ยวคนเห็นหน้าลงไปแล้ว
พี่อย่าขึ้นมา
โอ้ยเหนื่อยอะค่ะ
เหนื่อย
เมื่อวานก็เล่นละครทั้งวันแล้ววันนี้ต้องมาเล่นอีกชีวิต
อุ้ยแก
อะไรอีก
ลืมคีย์การ์ด รอนี่แหละเดี๋ยวพี่จะเอา
ไปด้วยกันดิ อ๋อเดี๋ยวกูรอกับพี่เขา ไม่มีนะคะทุกคน อิ่มมาก อยากเลอแบบใหญ่ๆสักทีนึงแต่เกรงใจคนดู นี่เราจะว่ายน้ำกัน <coughs> เฮ้ยพี่คะพี่คะอย่าขึ้นมา ที่พักสวย ใช่ค่ะสวยมาก อยู่ที่พัทยาค่ะ ปั่นจัด พี่คะ นี่เหมือนปะพี่คะอย่าเพิ่งขึ้นมา หนูไลฟ์อยู่ พี่ไหนเอ่ย <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อย แล้วคนก็ชอบด้วยนะอะไรเงี้ย โบ๊ทอยู่บ้านค่ะ ปั่นดีๆอาจจะมีอะไรอยู่ไม่มี ว่างเปล่า ไม่มีหรอก ปั่นปั่นเดี๋ยวเป็นเรื่อง ทุกคนเวลาแคปไปก็แคปให้มันครบไม่ใช่เอาแต่ตอนนั้น อยากลือจัง นี่พูดจริงนะเนี่ย ทำไมโอ๊ตนานจัง เล่นลิเกอีกไหมคะ ตอนนี้ยังเลยค่ะตอนนี้กำลังเตรียมงานมีตนะคะทุกคนใครที่ <laughs> เบสจะเลอตลอดเวลาเลยเบสอิ่มมาก ใครที่อยากมาดูงานมีตของเบสนะคะสามารถติดตามรายละเอียดได้ในด้อม จะจัดในวันที่ 26 พฤษภาที่จะถึงนี้คือเบสเกิดวันที่ 27 พฤษภาแล้วงานมีตจัดวันที่ 26 มาละ มาดูกันเยอะๆนะคะทุกคน ซื้อบัตรแล้วขอบคุณค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในแอปม่วงก็ได้ พี่แบงค์พูดถึงพี่ด้วยตอนไลฟ์จริงเหรอพูดว่าอะไรอ่ะ เจอปะคีย์การ์ดอ่ะ เหนื่อยจังรูปก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ก็ต้องทำ
เอาแล้วพี่เขายังไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นกดหัวลงน้ำละ อยากปิดมากนะไปอยู่ในน้ำไป
นี่อันนี้ เรามากินข้าวตรงนี้พรุ่งนี้
อยู่ไหนอะครับ อยู่พัทยาครับตามมาดิครับ
ทำไมบอกอยู่ภูเก็ตพี่
เออกูอยู่ภูเก็ตนี่ว่ากูลืมบทอีกแล้ว ทำไมสวยจังพี่จี้
ขอบคุณค่ะเห็นหรือยัง
มึงรีบเดินไปไหนมึงอยากว่ายน้ำขนาดนั้นเลยอ๋อเดี๋ยวผู้ชายเราอยู่ผู้ชายเราอยู่เร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเขารอนะ คือ
เดี๋ยวผู้ชายงอน
เพื่อนรอได้แต่ผู้ชาย
รอไม่ได้1 นาทีก็ไม่ได้เรียกกูไปหาเนี่ยไกลแค่ไหนกูใช้เวลา10 นาที เร็วค่ะรีบรีบเร็วๆค่ะ จริงจังมาก จริงจังมาก ทริปนี้ เร็วค่ะรีบรีบเร็วๆค่ะ จริงจังมากทริปนี้ เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ร้อนเนาะทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยจัง
มันค้างปะ
เจ็บเจ็บ กลางนิ้วโป้ง
พี่สอนรามบอกว่าพี่เบนเล่นดีมากขอบคุณค่ะ เหนื่อยจังวะขึ้นลิฟต์ยังเหนื่อยเลย แล้วห้องก็อยู่หลังสุดด้วย
เซ็ง เซ็งจัง
แล้วคนก็ไม่ลดเลยนะ
คนรอดู
เราดูอะไรชุดว่ายน้ำเหรออ๋อแป๊บนึง
ที่สระว่ายน้ำ
เราดูไม่ได้มันถ่ายไม่ได้ดิมันโป๊ะ
เออจริงทุกคน
TikTok มันห้ามโป๊ะ
ไม่เธอโชว์ชุดก่อน
โอ๊ตมึงไม่ได้นอนห้องนี้ไม่ใช่หรอ
ก็มาเป็นเพื่อนจะมาเปลี่ยนชุดไง
อ๋อมึงนอนในห้องนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ อุ้ย
อุ้ยลืมเก็บของผู้ชาย
เร็วเก็บก่อนเก็บก่อน
มึงเดี๋ยวกูเป็นข่าวมึง เล่นไม่รู้เรื่องเลยอยากดูอะไรคะชุดว่ายน้ำเหรอ
แกโชว์ชุด
อุ้ย
บอกเขาไปว่ามากี่วัน
วันเดียว มันกองหมดแล้วอะ โชว์ไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวนับให้
จริงดิ
ทุกคนเดี๋ยวนับให้นะคะว่าเป็นมีกี่ชุด
อันนี้นี่นี่นี่มันต้องนับตรงนี้เธอต้องลงมาตรงนี้
ในกระเป๋านี้100
ไม่มันมีแค่ในกระเป๋านี้ชุดว่ายน้ำอะ
ใช่อุ้ยแกอย่าให้เห็นกระเป๋าเขานะเดี๋ยวปุ๊บ
คนพร้อมกันนะ เฮ้ยกระเป๋าผู้ชาย
อีบ้าเอ้ย สอง
โอ้ยเนาะ อุ้ยมันโป๊ไปว่ะตรงเนี้ย
สาม
อ่ะถือให้ก็ได้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
บ้า
13หมดกระเป๋า แล้วก็มีตรงนี้อีก ทุกคนคิดว่า เลขคำสิงเอามากี่ชุดคะ
บ้าไปแล้ว
ที่นับได้คือ13ชุด
ไม่อาจจะถ่ายแค่หนึ่งชุดก็ได้
แกเปลี่ยนไปแล้ว3ชุดค่ะเมื่อกี้ หนูเปลี่ยนไปแล้ว3ชุดค่ะลูก
เขาบอกว่า ดูได้ทั้งคืนเราสนุกไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวโอ๊ตต้องกลับห้องแล้ว
ใช่เดี๋ยวจะให้เวลาความเป็นส่วนตัวกับคุณเบสเขา
เอ อเอาละเป็นข่าวแน่เลย โอ้ยเหนื่อยจัง
จริง
ทุกคนเรา จะไปแล้วนะคะเราจะไปว่ายน้ำกันแล้วไปถ่ายรูป อุ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะทำไมเดินขึ้นมาอุ้ยโอ้ยละ
ดี
ทำไมมันขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยอย่างงี้ จัดมาเลย10 ชุด <coughs> ที่พักสวยมากสวยมากค่ะ
10ชุดยังน้อยไปค่ะนางเอามา20
เราอยู่ที่ไหนนะคลอสปะ
ใช่
โรงแรมนี้ ชื่ออะไรนะ
Cross พัทยาเดี๋ยวนะ
<coughs> ชื่อคลอสปะ ที่มาเพราะว่า มีหลายโรงแรมมากที่แบบ
ใช่ Cross
ติดต่อเบสมาให้เบสมาแบบ
นี่
Cross Hotel and Resort โอเค Cross พัทยาค่ะทุกคนมีหลายที่มากที่ติดต่อให้เบสมา พัทยาเพื่อมาพักผ่อนฟรี แต่เราก็ทยอยไปแต่ละที่นะคะบางที่ก็ ล่าสุดจะไปหัวหินออกเงินเองเฉย <laughs> คุณรถบอกว่าแบบมันมีที่ให้เขาอันนั้นอยู่ มันโป๊อะไปดีกว่า
ชุดก่อน
อ๋อเดี๋ยวจะไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ มีอะไรจะคุยไหม
มีอะไรจะถามไหมคะ
จะกล้ามพอนะครับชุดว่ายน้ำค่ะ เธอ
อืม
ฉันเหนื่อยจริงนะเนี่ย มึงเหนื่อยปะ
เหนื่อยจะเหนื่อยอะไร
ฮะ
จะเหนื่อยอะไร
มึงเล่นอะไรอ่ะเล่นไปไหนอ่ะเตรียมกูก่อนดิ แฟนขึ้นจากน้ำยัง
ยังเขารอเราอยู่
หม อไปสวดมนต์แล้วหมอก็สวดว่าให้เบสรักวนีคำสิงเนี่ยมีแฟนในเดือนมิถุนายน
เหมือนกัน
ไม่ใช่ตุลาคม
แกเขามีที่ปิดตายด้วย
ไอ้บ้าเอ้ยคืนนี้สนุกเลยมึงปิดตา บ้าบอ มีของเล่นนะตายแล้วอะไรมึงกูไปขอหมอสวดมนต์แล้วหมอก็บอกว่า ขอเบสรักวนีคำสิงมีแฟนเดือนภายในเดือนมิถุนา
ไม่ลืมเนาะ
มันยนหรือคมมิถุนายน
โยน
ไม่ใช่ตุลาคม แล้วหมอก็ส่งบทสวดนั้นมาให้หนูถ้ามันต้องสวดทุกคืนหนูก็จะสวดทุกคืน จ้ะหมอตอบแค่จ้ะ ตุลามันนานเกินไป เนื้อคู่จะมาตอนตุลาไม่ได้ หนูเหนื่อยแล้วเนี่ยทำงานหนูต้องมีละไม่ได้ละ จริงจังสุดจริงจังมาก หมอต้องสวดให้หนูนะ
เดี๋ยวแล้วไปเขารอนานแล้วไปว่ายน้ำ
ไม่ค่ะมึงอยากว่าย
ร้อนอ่ะ
เออไปโอเคทุกคนไปว่ายน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวหมอขยับให้จริงๆนะนี่หนูจริงจังแล้วเนี่ย
หมอขยับไหม
ของมึงเดือนไหนหมอบอกเดือนไหน
กลางปีเนี่ยกลางปีละ
นี่กลางปีแล้วค่ะ กลางปีคือนี่ไงมิถุนาพร้อมกู
มิถุนา ไม่กูต้องมีก่อนค่ะ
ไม่ค่ะกูคุย7 วันกูมีได้เลยมึงคุยกี่วัน
วันเดียว
โอ้วันเดียว คุยว่าทักครับเป็นแฟนกันไหม
ตับครับแฟนเลย
เลิศ ไปดีกว่า คนขำบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปใส่ชุดว่ายน้ำละ <coughs> ต้องทำคอนเทนต์ให้มันครบนะคะ หมอก็อย่าลืมเร่งวันให้หนูด้วยนะ หนูซีเรียสบ๊ายบาย ด้วยนะ